ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพระพุทธเจ้า นายนิรันดร์วุฒิวัฒน์ อธิบดีอัยการภาคหก และคณะข้าราชการอัยการในพื้นที่ภาคหก ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อปวงประสบกนิกร ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือประสบการนิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองในด้านต่างๆ ได้อย่างมั่นคงยั่งยืน ก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งอานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน พระชนมายุยิ่งยืนนาน มีพระประสงค์สิ่งใด ขอได้สำเร็จสมดังพระราชหฤทัย พระเกียรติยศปรากฏระบือไกล สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงประสบการนิกร ชาวไทย ตลอดจิรทิติการเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ